กลับมาคุยกันต่อนะครับในคลินิกผิวสวยกับสโมสรสุขภาพครับวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องราวของแสงแดดนะครับมีคำถามเพิ่มเติม SMS ก็ได้นะครับ 4221511 หรือว่าไม่ค่อยถนัดในการหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วพิมพ์นะครับเปลี่ยนเป็นทางโทรศัพท์ก็ได้ 022480067-8 มีคำถามมาเลยใช่ไหมครับ SMS
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ SMS ถามเกี่ยวเนื่องจากเมื่อสักครู่นะคะ ลูกอายุ 20 ปีค่ะ คุณหมอให้ทานวิตามินดี 20,000 อยู่
ครับ
อือหือ
หมายความว่ายังไงคะ
อันนี้เป็นหน่วยเป็น unit U นี่คือ unit
อืม
นะครับการที่แพทย์ให้คนไข้ได้รับวิตามินดีเสริมเนี่ยมีหลายเหตุผลนะครับเช่นอาจจะเห็นว่าไอ้กระดูกเขาดูไม่แข็งแรงเมื่อเทียบกับอายุหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็กินไปเพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูกนะครับหรือว่าเอ๊ะยังสูงไม่พอหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเพราะความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยที่ทำให้สูงได้ก็ต้องมีวิตามินดีไปช่วยในนั้น
ค่ะ
ช่วยในการสะสมของแคลเซียมและฟอสฟอรัส
อือหือ
อืม
อาจจะให้เหตุผลในแง่ของการเจริญเติบโตเรื่องการเสริมสร้างมวลสารของกระดูก
อืมค่ะ
นะครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าสมมติว่าได้รับมากเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับหลายคนแบบเวลานั่งดูเสร็จอุ๊ยแบบนี้เขาคุณหมอแนะนำคนนั้นฉันกินบ้างดี
กินเป็น
เออ
กว่าอะไรเงี้ย
กำซื้อวิตามินดีเป็นกำ
อืม
อือฮะ
กินเนยแข็งเป็นกล่องอะไรพวกนี้นะครับ วิตามินทุกอย่างทำให้เป็นพิษได้ทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเรากินมากเกินไปนะครับ
อืม
พิษจากวิตามินดีนะครับก็จะมีหลายอาการนะครับเช่นอาจจะมีผมร่วงอาจจะมีผิวแห้งผื่นคันง่าย
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นอาการทางผิวหนังทั่วไปแต่ที่เรากลัวคือไอ้สิ่งที่ข้างใน นะครับอย่าลืมว่าวิตามินดีช่วยในการดูดซึมของแคลเซียม
คือ โอ้ใช่
ทำให้แคลเซียมอยู่ในร่างกายได้มากขึ้น
อืม
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าวิตามินดีมีปริมาณมากเกินไปเนี่ยแคลเซียมที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยดูดซึมมากขึ้นจะไปจับตามผนังของหลอดเลือด
เหมือนกับไปเป็นอีกชั้นหนึ่งให้หนาขึ้นเงี้ยเหรอ
เกิดเป็นหลอดเลือดตีบหลอดเลือดตันได้ง่าย
อืม
อันนี้เป็นผลข้างเคียงที่เราค่อนข้างกลัว
ที่เกาะ เกาะเวลาเรียกหลอดที่เราเคยคุยกันนะว่ามันทำให้แคบลง
ค่ะ
ใช่ครับเหมือนท่อมันสกปรกมีพวกตะกรันมีพวกอะไรไปอยู่ข้างๆ
นะครับผม ครับผมนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามครับผมว่าน่าจะเป็นคำถามที่ดีเลยแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าตากแดดพอดีแล้วเพราะไปตากกลางวันแล้วแสบผิว
นะครับ ก็ถ้าแสบมันพอดีแล้วครับพอดีแล้วแน่ๆ
อืม
ถ้าแสบเนี่ยผมว่าเกินพอดีแล้วนะ
มันต้องการนิดเดียว ใช่ครับคือถ้ารู้สึกแสบเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าจะต้องการได้รับแสงแดดเพื่อกระตุ้นร่างกายสร้างวิตามินดีเนี่ยนะครับอย่าออกแดดจนกระทั่งแสบผิว
ค่ะ
อือหือ
นะครับแปลว่ามากเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าแสบเนี่ยแปลว่าพอแล้วล่ะ
หรือถ้าไปออกก็ป้องกันด้วยการทาครีมกันแดดเพราะว่าทาครีมกันแดดมันก็ยังพอได้วิตามินดีบ้าง
เออ
ก็ถ้าจะเอาให้มันได้วิตามินดีก็ทา SPF ต่ำๆนะครับอย่างจะเห็นว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาไปอาบแดดเขาต้องการให้ผิวแทนเขาทา
ค่ะ
SPF แค่บางทีแค่5แค่8 อะไรพวกเนี้ย
หรือไม่ก็ตรงห้ามทา suntan ไปเลย
ก็อย่างนั้นใช่
อันนั้นสำหรับผิว
ใช่ครับใช่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลบเลี่ยงแสงแดดจนกระทั่งขาดวิตามินดีไม่ต้องกลัวเลย
อย่าพึง
นะครับ
อย่าวิตกถึงขั้นนั้น
ใช่พวก อย่างเจอว่าในแอฟริกา
ค่ะ
นะครับคนแอฟริกาเด็กๆแอฟริกาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อืม
ใช่ไหมครับเด็กเป็นพวกโรคกระดูกอ่อนกันเยอะนะครับผมไม่คิดว่าวิตามินดีไอแอฟริกาจะขาดวิตามินดีนะเ
เออนั่นสิ
แดด
ขาคล้ำซะขนาด
<laughs>
เลยนะ
นั้นใช่เขาเจอว่าเกิดจากการขาดอาหาร
เออ
อืม
อ๋อ
ใช่เพราะสถานะเศรษฐกิจไม่ดีขาดอาหารก็เป็นโรคก็ขาดวิตามินดีจากอาหารที่กินเข้าไปใช่ไหมก็เกิดเป็นกระดูกอ่อน
เพราะว่าจริงๆแสงแดดมันเป็นปัจจัยฟรีที่ทุกคนไม่ว่าจะฐานะเท่าไหร่ก็ตามได้เท่ากันหมดอ่ะได้
กระดูกเสื่อมได้
อืม
เลือกช่วงเวลาได้เองมันน่าจะเป็นเรื่องของอาหารมากกว่า
ใช่ ใช่ฮะ อาหารครับอาหารแล้วก็อาหารที่มีวิตามินดีมันไม่ได้เป็นอาหารที่ต้องไปค้นหาอะไรยากเย็นเลยใช่ไหมฮะไข่ไก่นมเนยแข็งมันก็มีอยู่แล้ว
อ่าง่าย
อือหือ
ถ้าคุณเอิร์ธคุณแอนไปเดินตามห้างสรรพสินค้าจะเห็นว่านมสดปัจจุบันเนี่ยนอกจากเสริมแคลเซียมแล้วบางทียังมีเพิ่มวิตามินดี
ๆค่ะ เออใช่แบบต่างหากให้เขียนเอาไว้
วิตามินดี plus อะไรพวกนี้ขึ้นมา
เพิ่มเข้าไปอีกด้วยซ้ำไปทางที่ความจริงมันก็มีอยู่แล้ว
เพิ่มเข้าไปอีก เราก็ได้อยู่แล้วนะครับ
อือหือครับผมนะครับ
อืมค่ะ อ่ะและอย่างนี้สำหรับคนที่บอกอ๋อโอเคงั้นอย่างนั้นฉันไม่ออกไม่โดนแดดแล้วกันนะคะเพราะว่ายังไงก็มันก็ซึมอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าจำเป็นเขาต้องออกแดดจริงๆแล้วกลัวเกิดอาการผิวคล้ำขึ้นมาเนี่ยต้องทำยังไงนอกจากการทา
อ๋อครับก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลาที่มันจะแดดแรงมากๆนะครับก็เมื่อก่อนเราบอกว่าเฉพาะตอนเที่ยงแต่เดี๋ยวนี้แดดกรุงเทพมันแรงแดดเมืองไทยมันแรงตั้งแต่10โมงเช้าถึงบ่ายสาม
อืม ใช่
เพราะมันมีส่วนสะท้อนจากตึกจากกระจกจากอะไรเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
จากกระจกด้วยแล้วก็จากการที่พวกมลภาวะในอากาศนะครับการใช้พวกสเปรย์เยอะ
ค่ะ
มันทำลายชั้นโอโซน
อืม
เพราะไอโอโซนเนี่ยปกติเป็นชั้นในบรรยากาศซึ่งมันจะป้องกันไอรังสี
ค่ะ
UV ไม่ให้มันส่องมายังโลกมากขึ้น
อืม
คราวนี้พอโอโซนหายไปปุ๊บ UV มันทะลุมายังโลกมากขึ้น
ค่ะ
เราก็ได้รับแสงแดดมากกว่าสมัยก่อน
นี่ย้ำนิดนึงไอ SPF ประมาณเท่าไหร่ถึงจะดีนะคะพี่หมอ
คือถ้าตามทฤษฎีเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้า ทำงานออฟฟิศธรรมดานะครับไม่ได้โดนแดดมากมาย SPF 15 ก็เพียงพอ
อืม
นะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดโดนแดดมากๆเนี่ย
อืม
SPF สัก 30 นะครับในรูปนั้นเป็นรูปที่โชว์นะครับด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นว่าผิวมันดูคล้ำๆหน่อยเนื่องจากแสงแดดนะครับแสงแดดลงมาและกระตุ้นไอเซลล์ที่มันข้างล่างจะเห็นว่าเหมือนมีมนุษย์ต่างดาวอันนึงที่มีแขนเยอะๆอันนั้นคือเซลล์สร้างเม็ดสีที่เรียกว่าเมลาโนไซต์แสงแดดลงมาที่เป็นลูกศรสีแดงใช่ไหมฮะรังสี
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
UV ลงมากระตุ้นเมลาโนไซต์หรือเซลล์สร้างเม็ดสีให้มีการสร้างเม็ดสีดำๆมากขึ้น
ค่ะ
จะเห็นว่าไอ้รูปซ้ายมันค่อนข้างมีอะไรเคลอะๆนะครับ
อืมใช่
และขณะที่รูปขวานั้นเป็นการใช้ครีมกันแดด
อือหือ
ครีมกันแดดไอ้พวกนี้เป็นแบบสะท้อน นะครับเพราะนั่นคือแดดลงมาปุ๊บมันสะท้อนกลับเหมือนเราใส่แว่นเรแบนเห็นว่าก็ไม่มีการสร้างเม็ดสี
อ่าฮะ
ใช่ไหมผิวก็ดูขาวใสขึ้นนั่นเป็นเรื่องของครีมกันแดด
แต่จริงๆแล้วในแง่ของพื้นฐานปัจจัยผิวของเราก็จะต่างกันด้วยไหมครับอย่างผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาตากแดดมันจะดำหรือจะแดดจะแทนแป๊บหนึ่งอะแล้วก็ลอก
นะครับ ครับ
เสร็จแล้วก็จะขาวใหม่
ส่วนใหญ่คนเอเชียเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วคือเราจะแทนเราจะมีผิวที่มัน tanning ได้
อือฮึ
นะครับต่างกับคนที่อยู่แถวพวกประเทศแถวพวกเซลติกหรือพวกสกอตแลนด์
ค่ะ
อะไรพวกนั้นนะครับพวกนั้นเขาจะไม่มี tanning นะเวลาโดนแดดปุ๊บเนี่ยผิวเขาจะแดงแล้วมันจะ burn เลย
ไม่แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดสีใน
เกี่ยวกับเม็ดสีใช่เพราะพวกนั้นในเม็ดสีเขาจะน้อยมากสังเกตว่าพวกนั้นจะเป็นพวกฝรั่งผิวขาว
อืม ค่ะ
นะครับและผมแดง
อ๋อ
มันจะไม่มีเม็ดสีที่เป็นเขาเรียกยูเมลานินในการทำให้เกิด tanning หรือผิวแทนขึ้นมา
แล้วก็ถ้าในบ้านเราอันนี้ก็ต้องอย่างที่พี่หมอบอกเวลาคนจะขาวจะดำเนี่ยให้ดูปัจจัยพื้นฐานของตัวเองด้วย
ปัจจัยสีเขา background สีผิว
อือฮะ
อืม
นะครับดูว่าเราขาวได้ยังไงเราก็ไม่ได้ขาวเกินในบริเวณส่วนนี้
คือตั้งแต่เด็กจนโตมาก็ประมาณนี้แหละอ่า
คือท้องแขนแล้วก็ที่ก้น
นะครับผมการตากแดดมากๆสามารถทำให้ผิวลอกได้หรือเปล่า
นะครับ ได้ถ้าเป็นพวกเขาเรียก sunburn
อืม
นะครับบางที sunburn หรือผิวไหม้แดดเนี่ยถ้าเป็นดีกรีมากๆเนี่ยมันก็จะแสบร้อนและมีผิวลอกตามมาแต่ถ้า
ค่ะ
sunburn หรือว่าผิวไหม้แดดดีกรีน้อยๆเนี่ยบางทีไม่ถึงกับแสบแต่ผิวมันจะลอกได้ มันมีการตายของเซลล์ชั้นผิวหนัง
เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ทาครีมกันแดดมาครับ
อาจจะทาครีมกันแดด SPF ไม่เพียงพอ
อืม
ทาปริมาณน้อยเกินไปเนื่องจากกลัวรังเกียจหน้ามันรังเกียจผิวมันเลยทาน้อยๆนะครับไม่มีการทาซ้ำ
ค่ะ อืม
ทั้งที่ออกแดดเยอะๆและเป็นระยะเวลานานๆ
อือฮึ ครับผมนะครับอย่างอันนี้บ้างทาครีมกันแดดแล้วแต่ก็ยังเป็นฝ้าอยู่
อืม อืม
ฝ้านี่ปัจจัยมันเยอะแยะนะครับเรามักจะเข้าใจว่าเกิดจากรังสี UV อย่างเดียวจากแสงแดดอย่างเดียวแต่มันเกิดจากฮอร์โมนได้โดยเฉพาะในคุณผู้หญิงนะคุณผู้หญิงเมื่อถึงวัยหนึ่งเนี่ยฝ้ามันเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติของมันนะครับ
ค่ะ
อือฮึ ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นฝ้านะครับอันนี้เป็นรูปของฝ้าที่ตรงแก้มนะครับจะเห็นว่าอันนั้นเป็นจมูกนะครับจมูกแล้วก็มีปื้นๆออกมาที่แก้มสองข้างเหมือนใส่หน้ากาก
อ่า
นะครับอันนี้คือฝ้า
ทั้งรูปบนรูปล่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันเกิดจากฮอร์โมนได้นะครับเพราะนั้นหลบแดดเงี้ยก็ตามฮอร์โมนในตัวทำให้เกิดฝ้าได้เห็นว่าคนที่กินยาคุมเนี่ยจะเป็นฝ้าได้ง่ายเนื่องจากฮอร์โมนเพศหญิงในยาคุมทำให้กระตุ้นการเกิดฝ้าได้ง่าย
สำหรับเจ้าของ SMS นี้ก็ต้องลองดูตัวเองว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามากระตุ้นด้วยหรือเปล่า
ใช่
ในผู้หญิงมีแน่ๆอยู่แล้วนะครับฮอร์โมนเพศทำให้เป็นฝ้าได้
อืม อ๋อครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ผมนะครับอ่ะแต่กี้เราพูดถึงเรื่องของ suntan SMS เข้ามาเลยอาจจะไม่เข้าใจ suntan กับ sunblock sunblock มันก็คือครีมกันแดดเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
เขาถามว่าต่างกันยังไง
ไอ้ตัว suntan เนี่ยมันมี2แบบนะคือ sunblock ก็คือ sunscreen คือครีมกันแดดอันนั้นคงจะชัดเจนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มันบล็อกเอาไว้
ใช่ครับ suntan มันมี2แบบแบบแรกคือครีมกันแดดที่มีค่า SPF ต่ำๆนะครับก็เรียกว่า
อือฮึ
suntan ได้เพราะเวลาเราทา SPF ต่ำๆแล้วไปออกแดดเนี่ยไปนอนอาบแดดเนี่ยผิวก็จะแทน
อือฮึ
อันนั้นเขาเรียก suntan นะครับหรือว่ามันมีครีมอยู่อีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเวลาเราทาแล้วไปโดนแสงแดดเนี่ยครีมอันนั้นจะทำปฏิกิริยากับแสงแดดทำให้ผิวเนี่ยมันมีสีน้ำตาลได้ที่
อ๋อ
อ๋อ
ฝรั่งก็ชอบใช้กัน
อือฮึ
นะครับแล้วฝรั่งบางทีแดดน้อยเขาก็ทาไอ้ครีมนี้เสร็จแล้วก็ไปนอนในตู้ที่เป็นตู้ UV คงเคยเห็นนะ
เขาบอกในบ้านเรามีด้วยนะภูมิปัญญาคล้ายๆกันเขาเป็นน้ำมันมะพร้าวเขาบอกว่าเวลาแบบถ้าทานแล้วถ้าอยากดำอ่ะออกไปตากแดดทาน้ำมันมะพร้าวมันจะดูดแสงดีมาก
น่าจะส่งออกขายดีมากแต่ขายในประเทศนี้ไม่ทราบ
ก็ถ้าแก้ไขเรื่องกลิ่นได้นะแก้ไขเรื่อง
อ่าฮะ
<laughs> นะคะ
กลิ่นได้ก็จะ
ครับผม
อันนี้ถามพี่หมอหน่อยพอดีฟังแล้วงงๆนิดนึงเวลาเราโดนแดดมันจะเป็นกระบวนการแบบแดดคล้ำคล้ำมากๆแล้วค่อยแบบไหม้แล้วลอกหรือเปล่าคะ
โอเค บางคนไม่คล้ำบางทีมันลอกเลยก็มีเพราะว่าคือการที่ผิวลอกเนี่ยเนื่องจากมีการตายของเซลล์ผิวหนัง
อ่า อืม
ถ้ามันตายน้อยๆเราไม่ทันสังเกตไม่มีอาการเนี่ยเราก็เห็นอีกทีตอนมันลอกแล้ว
อืมถ้าลอกแล้วหน้าก็จะกลับมาเป็นผิวขาวขึ้น
ก็ถ้าลอกแล้วนะครับผิวหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้น นะครับเพราะว่าผิวที่มันดูคล้ำๆจาก
อืม
มันผลัดเซลล์ผิว
แดดมันลอกไปมันผลัดเซลล์ผิว
อืม
นะครับอันนี้เป็นหลักการของ AHA ก็คือพวกผลัดเซลล์ผิวทั้งหลายแหล่
แต่ให้ไปตากแดดบ่อยๆให้ลอกบ่อยๆคงไม่ไหวกับผิวแล้วมั้ง
อืมค่ะ
มันไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าถ้าตากแดดแล้วให้ลอกหวังว่าจะผลัดเซลล์ผิวโดยแดดนะฮะมันจะมีปัญหาตามมาเยอะเกิดผิวคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอโรคบางอย่างถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเกิดมะเร็งผิวหนังได้ง่าย
ครับผม
บอกแล้วแดดเนี่ยมันมีข้อ ในทางผิวหนังนะฮะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีแต่แน่นอนข้อดีด้านอื่นมันก็มีเช่นรังสี
อือฮึ
UV ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคนะครับมีอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับทำให้โรคมีความอบอุ่นอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าในทางผิวหนังเนี่ยข้อเสียมันมากกว่าข้อดี
อืม
หาช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวเองดีกว่า
ใช่ ค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่หมอมากครับ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ที่สำคัญนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่วันนี้ยังไม่ออกจากบ้านนะอย่าลืมทา sunblock ก่อนออกจากบ้านนะคะ